สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาดูเห็ดนะคะ ไม่รู้เห็ดอะไรเนาะ งอกในสวนหลังบ้านของแม่ผึ้งนะคะ ดูสิคะดู มีกี่ดอกเนี่ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด เก้า ดูสิกูกอหนึ่ง กอยางใหญ่เลย มีกี่ ทุกทีก็ไม่มีนะปีที่แล้วก็ไม่มีนะ เพิ่งเห็นนี่แหละแม่ผึ้ง เมื่อวันก่อนก็มาเก็บผักแต่ก็ไม่เห็นนะคะทำไมเพิ่งเห็นเอาวันนี้ เนาะ ดูสิคะ ตรงนี้ก็มี นี่ ช่วงนี้หน้าฝน ฝนตก ก็เลยดินชื้นเนาะนี่ สวยมากเลยนะ แต่คงจะกินไม่ได้หรอกคงจะเป็นเห็ดเมานี่แหละ แต่ก็ ไม่รู้เนาะว่าจะ เป็นเห็ดอะไร ก็มีกิ้งกือด้วยนะคะ โอ้ เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดเขาอาจจะมาเชื้อมากับดินเนาะเพราะว่าดินที่ตรงนี้แม่ผึ้งถม ถมใหม่นะคะดินทุ่งนาเนาะ ก็อาจจะมาตาม เชื้ออาจจะมาตาม มากับดินเนาะ กอใหญ่มากเลยเนาะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะเอา ไอ้พลั่วนี่แสะเนาะ อุ้ย อุ้ย อู้ เห็ดอะไร
มันเห็นนางฟ้าเลยอ่ะ
อุ้ย ดูสิ อู้ก็ใหญ่มากเลยดูดิ ไม่กล้าจับอ่ะ เห็ดเมา รกหน่อยนะคะเพื่อนๆอุ้ย ใหญ่มาก
เห็นน้ำนมหรือเปล่า
เห็ดน้ำนม
พี่พี่ไอตัวข้างล่างถ้ามันโดนถ้ามือโดนอ่ะมันจะมีน้ำน้ำเหมือนน้ำนมออกมา
อุ้ย เพื่อนๆนี่นะคะ อุ้ย เห็ดอะไร เดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อนๆไอ้เพื่อนบ้านดูเนาะ
ไปหาแล้วนะคนนี้
อุ้ย ใหญ่มากเลย นี่นะ
ส่วนเราอุดมสมบูรณ์เกินไป
นะ จะหอมเนาะ แต่
หอมเนาะ
แต่เคย
แม่
อืม
มีอาตะกร้า
อืมไม่เอาไม่เอาไม่กล้าเปื้อน นี่นะตรงนี้ สามดอกสี่ดอกห้าดอก แต่แม่ผึ้งจะเอาโกนี้ไปนะคะ เอาไป เพื่อเปื้อนเชื้อ
โอ้โน
นี่นะคะ โคกดูสิเห็ดโคก โคกดูเห็ด
โค้ก โค้กไอ้โค้กอย่าอย่างงับนะ มันก็จะอย่างงับนะ
เห็ดยักษ์อ่ะ
ยักษ์แบบหลายต้น
<laughs> กระโจทมหรือเปล่าแต่มันกินไม่ได้หรอกคิดดูแล้วว่าคงกินไม่ได้เนาะ
แต่ถ้ากินได้แสดงว่า สวนเราอุดมสมบูรณ์มากเลย
เฮ้ย นี่นะคะเพื่อนๆเฉพาะ เฉพาะดอกเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางอ่ะ สิบนิ้วได้นะ ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มาก โอ้ เห็ดยักษ์จ้าเห็ดยักษ์ เห็ดยักษ์เนาะ
สมบูรณ์มากเลย
เฮ้ย
แสดงว่าอุดมสมบูรณ์นะ
เดี๋ยวเพิ่งแม่ผึ้งจะเอาไปถาม ลุงเนาะว่าเห็ดอะไรนะคะ แม่ผึ้งได้เอาไปถามเพื่อนบ้านแล้วนะคะ เขาบอกว่าชื่อเห็ดตีนแฮดเนาะเพื่อนๆ หลานสาว เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษเขาได้แฟนอยู่ที่นี่ เขาบอกว่ากินได้จ้านะผึ้งเป็นเห็ดตีนแฮดเนาะแต่ว่าแม่ผึ้งก็ไม่เคยได้ยินชื่อเนาะ แต่ว่าภาษาเขมรจะเรียกว่า ตะเกียมระเมีย อืม ก็แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะตะเกียมระเมีย เนาะ แต่ก็ เก็บยังไม่หมดนะ <laughs> แม่ผึ้งจะเก็บไปให้มีลุงแกเอาไปนะลุงแกจะเอาไป เขาเอาไปต้มต้มแล้วก็เทน้ำแล้วก็เอามาคั้นแล้วเอามาผัดกะเพราได้มาทำกับข้าวได้นะ ก็ต้องทำให้เป็นนะทำไม่เป็นก็จะเมานะคะ แต่กินได้นะคะ ก็โอเคเลย อย่างน้อยเขาก็กินได้เนาะโอ้บ้านเรามีเห็ดนะคะ รุ่นก่อนปลวกใหญ่ออกเยอะเลยแต่ปลวกใหญ่ว่ากินไม่ได้นะ เขาไม่กินเขาบอกว่ากินไม่ได้แต่แต่ตีนแฮดนี่เขาเอาเนาะ เขาเกิดอยู่ตรงต้นนี้ค่ะต้นเลมอน ใต้ต้นเลมอนของแม่ผึ้งนะคะ นี่นะคะเลมอนของแม่ผึ้ง ติดลูกเยอะเลย เนี่ยเลมอนนะคะ ต้นเลมอนของแม่ผึ้งนะคะนี่ ติดลูกเยอะเลยนะคะ อืมค่อยมาชมตอน โตเนาะ นี่เนาะ เกิดอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ตรงนี้ รกมากเลยนะฝนตกนะคะหน้าฝน